มาแจกอาหารเด็กๆนะคะ แล้วก็จังหวะผ่าน อันนี้เป็นรั้วโรงเรียนนะคะ อันนั้นจะเป็นวัดหลังวัดค่ะหลังวัด แล้วก็ไม่รู้มีใครเอาน้องแมวมาปล่อยอีกแล้ว แล้วแมวมันก็คงจะหนีหมาขึ้นมาอยู่บนกำแพง แล้วกำแพงนี่มันก็สูงโพดโพอ้อยก็เตี้ยไม่รู้จะทำยังไงจะช่วยยังไงทีนี้ สีก็แบบ โอ้เมียวมันก็กลัวเนาะดูมัน แล้ว โอ้ยอ้อยก็ไม่ถึงอืม โอ้มาเมียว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 อืมกำ กำแพงกับอ้อย เมียว มองแทบจะไม่เห็นเธอเลยน่ะ โอ้ย สี เมียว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 น่าสงสารน่ะจะช่วยยังไงทีนี้ ดูจ้ะมองแทบไม่เห็นแมว สีมันเปอะ เออแล้วจะทำยังไงอะลูกทีนี้ โอ้ย อืม น่าเอ็นดู <laughs> สีกลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย โอ้ ทำยังไงอะแม่จะไปหาเก้าอี้จากไหนนี่ เออ เย็นย่ำค่ำลงแล้ว อืม เฮ้ย ไม่มีใครผ่านมาเลยผู้ชายตัวสูงสูง ไอ้เราก็ เตี้ยหม้อต้อ ดูหน่อยเอ็นดูอย่างนี้ ไม่รู้มาทิ้งเมื่อไหร่อีกแล้ว ยุงก็เยอะ มันก็กลัวเรา โอ้ย โอ้มันก็หิวนะ แต่ว่า โอ้ยตายไปหาเก้าอี้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอ้อยไปหาเก้าอี้ไปขอยืมเก้าอี้คนแถว ทางนู้นมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ช่วยน้อง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปหาเก้าอี้นะ เออเออเออกำแพงก็สูงโพดโพ โอ้ใจเย็นๆนะลูกนะ